สวัสดีครับพบกับช่อง ดี เจ บี นะครับ เราอยู่ในรายการคนเหนือ Vlog อี พี สี่ แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเที่ยวที่เชียงรายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดร่องขุ่นนะครับ นี่ นี่ครับ ทางเข้าเราก็จะเจอต้นไม้นะครับ โอเคครับ
สแกน
เราจะ มาที่ไหนบ้างนะครับ
สแกน
ต้องสแกนก่อนนะครับ
ใช่
นี่ครับ อันนี้เป็นนิทรรศการศิลปกรรมธง ธงไทยแลนด์ เชียงราย สองพันยี่สิบสาม นะครับ
มีหอศิลป์
ไทยแลนด์ เบลเลีย
อ๋อมีหอศิลป์โรงงานศิลปะไปดูไหม
อ่างานศิลปะเดี๋ยวเรา จะไปที่หอศิลป์ศิลปะแทนคุณนะครับ
นี่
อันนี้
แทนคุณนี่เป็นลูกชายของอาจารย์เฉลิมชัย
เชิญชมนิทรรศการอาจารย์เฉลิมชัยและครอบครัว โอเค ลองไปดูกันนะครับ เข้าไปดูกันเลย เขาก็มีของฝากนะฮะ โอ้ ไม่อยาก
ในโปสการ์ดลูก
โอ้โหโปสการ์ดวัว
อืม
โอเค ต่อไปนะครับ เราไปเที่ยวกันหน่อยนะ
เราห้ามถ่ายรูป
โอเค
กดหยุดลูก
โดยที่หอศิลปะแทนคูณนะครับ เขาห้ามถ่ายรูป แล้วก็เขาถ่ายวิดีโอเข้าไปนะครับ นี่ครับขวามือน้ำตกครับ สวยมาก ห้ามขึ้นนะครับ แท้ๆทุกคนครับ นี่วัดสีขาว อ่า ผ่านน้ำตกมาแล้ว เดี๋ยว เยซู สิ่งที่ผมอยากทำก็คือ สันระฆังตรงนี้นะครับ ครับระฆัง เราขึ้นมาตรงนี้ครับ นี่น้ำตกครับ เดี๋ยวเราจะไปชมตรงนู้นกันนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยเขาเข้าได้นะครับ ตรงนี้นะครับ
หืม
ตรงนี้เหมือนว่าเขาเข้าได้นั้น
เขาต้องเข้าข้างหน้าข้างๆนี่ลูก
โอเคต้องเข้าข้างเนาะ นี่คือท่านอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยโอ้โห เก็บทุกรายละเอียดจริงนะฮะ โอเคครับ นี่เป็นศาลาไม่รู้ว่าใช่อะไรหรือเปล่า แล้วก็นี้นี่เป็น ห้องประชาสัมพันธ์นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะหาทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าประตูสู่นรกนะฮะนรกแล้วก็ข้ามไปที่สวรรค์นะครับ ไปกันเลย ด้านหน้าเรา อืม สวยจริง ท่านท่านท่านผู้ชมเราจะเข้าประตูนรกนรกแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ใหญ่โตอลังการ นี่ค่ะเราจะเข้าอบาย นะเราจะเข้าแล้วนะอ่า โอเคท่านผู้ชม เฮ้ยร้อนมากเลยตรงนี้ครับ ทุกคนลองดูสิครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้มันเป็นทุกรายละเอียดเลยทุกคนครับ น่าหดหู่ใจ ดูสิครับ โอเค อันนี้นะเหมือนกับว่าเราจะขึ้นสวรรค์แล้วนะ กินนี้จะเป็นนรกนะครับพอเข้าไปจะเป็นสวรรค์ นะครับ ก็ลองสังเกตนะครับตรงนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยม แต่ถ้าเราเดินกลับไปดูตรงนี้เนี่ยเรารู้นะครับเราจะเห็นเป็นสามเหลี่ยมด้วยนะครับ ตรงทางเดินตรงนี้นะครับ มันจะมีสามเหลี่ยมอยู่ โอเค
ผมไม่ได้ให้เข้าให้เข้าไปได้นะ
เข้าไปได้แต่ห้ามบันทึกภาพเห็นไหมล่ะ
อ๋อเข้าไปได้แต่ห้ามใช้ถ่ายภาพหรอก
อันนี้นะเข้าไปได้แต่ว่าห้ามถ่ายภาพ
อืม
โอเค
พี่ไปเดี๋ยวแม่ถือนี้ให้พี่ไปกราบพระปะ
โอเคครับ ทางอุโบสถนี่เนี่ยก็ห้ามถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอเช่นกันนะครับ โอเค เลี้ยวขวานะครับ โอเค ที่ที่ไหนนะ เราก็ไปตามหาเออ เที่ยวชมอุโบสถกันแล้วนะครับ จบแล้วครับวัด อืม เนี่ยครับ ซื้อใบโพมาเขียนนะครับ
มาเขียนเลยลูก
โอเค โอเค เดี๋ยวจะแขวนเนาะ
เห็นไหมเดี๋ยวเขาก็
โอเค เดี๋ยวผมแขวนแล้ว แล้วก็จะได้ขึ้นคำหมดแล้วนะครับ อ่า อ๋อ เออขอบคุณครับ
ให้เขาเสร็จแล้วเห็นไหมเขาจะเอาไปแขวนไงข้างบนให้
อ๋อ
เออ
โอเค เราจะลองไปดูหอตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นสีทองตรงนี้นะครับ สีทอง โอเคไปต่อกันนะครับ นี่ครับ รูปรอเก้า ครับ ไม่ค่อยมีคนมาเดินนะครับ สวยมากอยู่ด้านหลัง นะเงียบ เงียบมากๆเลย เราเข้าไปไม่ได้นะครับ เขาปิดอยู่ นี้เดินทั่วแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็ อ่าเป็นน้ำตกนะครับ พระพุทธรูปนะครับ นิ่งสงบร่มเย็น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวัดร่องขุ่นในเชียงรายวันนี้นะครับ สำหรับช่อง ดี เจ บี เอ็น ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย